คะมาฟังน้องของหนูเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาแค่สมัครทำเล่นๆเฉยครับ แค่คุณอยาก พ่อแม่พี่น้องผมยังร้องไม่เก่งพ่อแม่พี่น้องอย่าถือสาผมเลยนะ ผมแค่ทำแบบนี้ไปเฉยๆเดี๋ยว พอผมทำได้ผมจะออกให้คุณดู สวัสดีครับน้ามาฟังกรุณาฟังให้จบเลยครับ กรุณาฟัง ซ้ำให้จบจบจบแล้วตาบัวกาลงกาตามใจถ้าเธอมีเวลาขอให้นบว่านายช่วยฟังความในใจ นิดนึงลำตาลงไปจะไป นี่ไปของครับไปลงไปให้พ่อผมดูเลยครับแล้วไปลงคอมกันเลยครับสวัสดีครับ
บอกว่ายังเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะ
ผมยังเล่นไม่ค่อยเก่ง ไปกันเลยครับผมไปลงคอมให้พ่อผมดูก่อนนะ